สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนเด้อ บาดนี้มื้อนี้ก็วันที่ 16 เนาะ คืนวันที่นี้เป็นคืนกลางคืนแล้วเด้ คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ ปู่ขุนก็ได้ต่องวดต่องวด นั่งคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว บาดนี้สิได้เอาให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งเด้อ บาดนี้เด้อ ของวันที่ 1 ธันวาคม งวดต่อไปของรัฐบาลเด้อ ของวันที่ 1 ธันวาคม เป็นจั่งใด ร่ำรวยกันบ่ ไผร่ำไผรวยกะ มื้ออื่นคอมเมนต์มาให้ฮู้จัก มาเห็นได้เด้อ ไผได้จั่งใดจั่งใดก็ได้ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะ หวยก็เข้าละ ก็เข้าอยู่ดอก แต่ว่าบัดโค้งสุดท้ายมันผลบ่เข้า โค้งสุดท้ายมันเข้าได้แต่เลขวิ่ง โค้งตัดคัดนั่นก็ได้อยู่ดอก แต่ว่าสุดท้ายตัดอีหลีนั่นบ่ได้เลย บ่เข้า ตัดออกไป บาดนี้ก็สิทำคลิปต่อเนาะ FC เนาะ ก็ผู้ใดมาติดตามก็มากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพราะว่าผู้เขามาใหม่ บ่ว่าเก่าว่าใหม่ FC ของทางช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย คือช่องของปู่ขุนนั่นล่ะ คือว่าวันที่ 16 ก็ผ่านพ้นไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เข้าก็ติดอยู่ดี ก็คือเอามายืนยัน ได้สี่คลิป ติดสี่คลิป ติดตัวกลมสำเนาะ FC เนาะ FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชม ติดตามกันไปเรื่อยๆ ก็สิฮู้จักว่าอยู่ตัวใดคลิปใดอยู่ไสอยู่ไส ก็ให้เบิ่งกันเด้อ FC เด้อ ให้เบิ่งให้เขาชมให้พิจารณาเบิ่ง คือปู่ขุนบอกนั่นล่ะว่า ตัวใดกลมตัวใดเน้น ก็แม่นตัวนั่นล่ะ ตัวขีดใต้ก็แม่น แต่ตัวปล่อยมือก็บ่แม่น อาจสิบ่แม่น ก็คือว่า วันที่ 16 นี่ก็ชุดเต็มนี่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ คือเข้า 89 ตรงๆ ที่กลมเรียงกันมานี่ เห็นบ่ 94 19 89 59 29 คือเอาเก้าเป็นเอกแม่นว่า บาดนี้ก็ คันสี่ก็ให้สี่กับเก้าเนาะ บางเทื่อก็ยืนสี่ยืนหกอยู่รอนี่ละ สามตัวอยู่รอนี่ละ ก็ 46 กันเพิ่นแม่นตัวกลับ บาดนี้พี่น้องเอ้ย มันเป็น 64 บาดนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะ เบิ่งเห็นชมเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อว่ามันแม่นบ่ คันว่าปู่ขุนตั๋วกะ ปู่ขุนนั่นกะเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อ เบิ่งคลิปย้อนหลังเอา แต่ว่าวิ่งนั่นติดซุคลิปมันละ แต่ว่าบ่เข้า จับคู่บ่เข้า แต่ว่าเข้าอยู่สี่คลิป มีอยู่ 10 กว่า มี 11 คลิปบ่ ของปู่ขุนเขาสี่คลิป แต่ว่าของหลานบ่เข้า เมียงนอกสองเมียงนอกบ่เข้าเด้อ เมียงนอกสองเมียงนอกหลุด ปู่ขุนได้สี่คลิป ของวันที่ 1 ธันวาสิเป็นหยังเนาะ เฮาก็มาเบิ่งว่าสิใกล้ปีใหม่แล้ว สิได้ร่ำได้รวยกันแล้วเนาะ แต่เฮาเนาะ ต่อไปเนาะ ของวันที่ 1 ธันวา เฮาก็ต้องร่ำต้องรวยกัน เบิ่งเอาเด้อ สิเป็นตัวใด นี่คลิปแรก แตกตรงๆ 89 64 46 นี่เป็นตัวกลับเนาะ เอฟซีเนาะ เอาขีดให้เบิ่งเลย เอฟซีสิว่านั่นนี่ 46 นี่ เป็น 64 ตัวกลับ ชุดเต็มนี่ คือมาตรฐาน เอฟซีเด้อ แต่ว่าบ่ทันปล่อยออกไป เพราะว่าบ่ทันเฮ็ดคลิปเต็ม บ่ทันปล่อย เฮ็ดไว้แล้ว แต่ว่าหังบ่ทันปล่อย บัดนี้ก็ปล่อย สิปล่อยของคลิปของต่องวดก่อนเนาะ สิเป็นตัวใดก็ให้เขามาเบิ่งเด้อ ยืนยันไว้ก่อน นี่คลิปแรก 89 ตรงๆ นี่คลิปที่สองของคัมภีร์มหายานนี่ ก็ได้ 98 ตัวกลับเนาะ ก็แตก ถือว่าแตกดีนี่ ตัวกลับก็วิ่งให้วิ่งบน 9 วิ่งล่าง 6 แตกเด้ วิ่งก็แตกทั้งล่างทั้งบนเด้อ แม่นบ่ ก็วิ่งรูดได้ ให้รูดนะ ให้รูด 9 รูด 6 นี่ก็ได้ว่า แต่ว่าจับคู่มันเป็น 63 กับ 89 กลมให้สองตัว ก็ถือว่าแตกเนาะ 89 เอ้ย 98 เพราะมัน อันนี้ก็คลิปที่สามก็คือ สูตรตัดคัดเน้น จับคู่ให้ก็มีตัวแตกก็คือ 89 ตรงๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็วิ่งให้วิ่ง 9 วิ่ง 6 คือเก่า วิ่งยืนยันคือ 6 กับ 9 บน 9 ล่าง 6 วิ่งแตกบนแตกล่างเนาะ เอฟซีผู้ใดก็เห็นเนาะ เบิ่งกันว่าเป็นจั่งใด คือว่าแม่นแล้วเนาะ สุดว่าแม่นแล้ว แตกบนแตกล่างได้นี่ แตกบนแตกตรงๆ ได้นี่ แต่ว่าล่างบ่แตก แต่ว่าวิ่งให้ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ 9 กับ 6 นี่ชุดสาม อันนี้สี่นี่ อันที่สี่นี่ ก็คือสูตรโบราณนี่มีอยู่สองสูตร สูตรเล็กสูตรใหญ่นี่มันมีจับกันอยู่นี่เนาะ นี่เห็นบ่ 64 64 46 นี่อยู่ใกล้ๆ นี่ อยู่หัวโป้มือนี่ หัวนิ้วมือนี่ หัวนิ้วชี้นี่ แต่ว่าบ่ได้จับออกให้เอฟซี ก็คือว่าคันสูตรเต็มเอาเข้ามาเบิ่งบ่ได้กะเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งอยู่ในนี้ล่ะ แต่ว่าเป็น 98 เทิงตัวสูตร สูตร 1 สูตร 2 นั่นล่ะ สูตร 1 ก็เป็น 98 สูตร 2 ก็เป็น 98 สูตร 1 วิ่ง 4 วิ่ง 9 รูด 4 รูด 9 ก็ถือว่าแตกเนาะ รูดนี่ สูตรที่สองนี่รูด4รูด4รูด0ได้แต่4สูตรแรก ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อรูด คือว่ามันเป็นบนรางเขียนไว้บนรางเนาะ นี่คือสูตรที่4ถือว่าแตกเนาะ มาตรฐานผ่าน บาดนี้ตัวนี้สิเป็น สูตรต่อบาดนี้ต้องวัดเด้อเป็นตัวใดก็ให้เขามารับชมรับฟังเด้อมา FC เก่า FC ใหม่เขามากดไลค์กดแชร์เขามาติดตามหลายๆเด้อคือว่าแม่นๆจังซี่ กระตกกลมตัวยังก็เห็นเนาะ ต่อไปก็สิให้ FC เขามาเบิ่งมาไลค์มาแชร์กันต่อไปเด้อมาเชียร์กันเด้อ เชียร์มาเชียร์เขามาเชียร์ช่อง16พารวย Channel เขามาเชียร์ช่องตาขุนพารวย สองช่องของปู่ขุนเนี่ยแหละเป็นผู้จัดทำเอาสิเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่งมาเบิ่งมาเชียร์กันเด้อ FC เด้อ ต่องวด FC ปู่ขุนต่องวดให้เด้อบัดนี้เด้อ ต่องวด บ่มีเลขเคียงแล้วเนาะเอาเลยจัดเลยโลด จัดเลยบ่ต้องเคียงบ่ต้องเครื่องแล้ว มันเสียเวลาหันมาเคียงก็ได้ จัดให้เลย บนรางเด้อ FC เด้อบ่ทันตัดเด้อเอาบนรางไป เขียนบนรางไว้นี่ก่อนบนราง บนราง ยังบ่ทันตัดบนตัดล่างยังเป็นบนรางอยู่ พุ่นละจ่อๆบัดโค้งสุดท้ายบัดตัดบัดคัดบัดเน้นพุ่นละจังว่ากัน อันนี้บนรางจับคู่ จับคู่เลย บ่มีเลขเคียงเลขตั้งหลักดอกเอาจับคู่ 0 2 0 2 0 4 0 4 0 4 0 5พิจารณาเบิ่งได้ FC เด้อ จับให้แล้วอยากกลับก็กลับบ่อยากกลับก็ เดี๋ยวจ้ะ ท่านผู้ชม05แล้วก็ มันก็สิมีสลับกันมาอยู่เนาะ FC เนาะ05 96 96 96 7 70 70 74 74 74 75 75 75 แล้วยังอีกบ่วะ 73 73 73 มีแปดคู่เด้อ ต่องวดให้แปดคู่ มานี่ก็ให้สามตัวไปนำ เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไปเนาะ เอฟซีเนาะ 0 7 4 0 7 4 0 7 5 7 4 0 7 5 เอฟซีผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาซอยแชร์ ซอยไลค์ ซอยเชียร์กันเด้อ หวยแม่น เลขแม่นๆ เข้าๆ ของปู่ขุน ของช่อง 16 พารวยแชนแนล กับช่องตาขุนพารวยนำมาฝาก ผู้คัดผู้เขียนกะปู่ขุนนั่นล่ะ เจ้าของช่องก็แม่นปู่ขุนนั่นล่ะ ชื่อช่อง สองช่องนี่ก็คือของปู่ขุน เอามาฝากพี่ฝากน้องของเอฟซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็มาติดตามกับกดไลค์กดแชร์เด้อ เข้าได้สี่คลิป แต่ละรอบบ่หลุดจักเทื่อดอกของปู่ขุน แม่นๆ แต่ว่าขอโทษแทนลูกแทนหลานเด้อ หลานสองคนอยู่ต่างประเทศคือเกาหลีกับอิสราเอล เขาได้แต่วิ่ง ได้ใกล้เคียง วิ่งเขาก็ติดอยู่ แต่ว่าเขาจับคู่บ่ติด ฮอดแต่สิหลุดนี่แหละของเขาก็ได้ บัดเที่ยวต่อไปเขาสิมาตัวใดก็จั่งถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อ เอฟซีเด้อ บ่เข้าก็อย่าถิ่มกันเด้อเด้ ของปู่ขุนนี่เข้าตลอดเด้อ สิว่าบ่เข้าบ่แม่นเด้ ของปู่ขุน เขามาโดนแล้ว คนหนึ่งว่าท่านหูจักหลาย บัดนี้คนก็หูจักซะบัดนี้ นี่ละคือแซมตลอดกาลละปู่ขุนแต่กี้มีหลายชื่อ แต่กี้มี ปู่สังรวย ปู่สมดี ปู่ขุน ปู่58ปู่สมหวัง ปู่10เริ่มแรกกับปู่สมก็มีชื่อปู่สมก็มีบัดนี้เอาออก ทุกสำนักกะ ไอ้ทุก แอดมินทุกสำนักกะให้เอาออกมาแล้วละให้มาเป็นปู่ขุนเป็นหนึ่งเดียวจังแม่นเรียกจัง มันจังแม่นบ่ค่อยหลุด ชื่อปู่ขุนคันชื่ออื่นยังเขาหลุดอยู่สำนักใดก็สร้างเด้อ FC ให้เข้าใจเด้ออยู่ของ แอดมินช่องใดก็อย่า YouTube ช่องใดก็ตามคันชื่อปู่ขุนจังแม่นเด้อ คันชื่ออื่นเขาเจ้าก็สิสำรองอยู่ดอกว่าชื่อเก่ากับชื่อใหม่ก็เอาเขานำกันหมดนั่นละ ก็ให้ เบิ่งบาดนี้ เขามาส้มเขามา เชียร์กัน ช่องของปู่ขุนตรงๆก็คือ16พารวย Channel กับตาขุนพารวย สองช่องนี่แหละเป็นของปู่ขุนเองเขามาอะไรมาเชียร์มาแชร์เด้อ ของแอดมินก็มีมาหลายช่องอยู่มาเอา นำก็ได้เลขเอาไปก็ได้ก็มีของปู่ขุนก็มี ทำคลิปก็มี ทั้งน้อยทั้งลาวเด้อ ลาวก็แตกไปแล้วน้อยก็แตกไปแล้วมื้อนี้หันผู้ใดติดตามก็สิเห็นเนาะ น้อยได้ แต่ว่าได้ใจวิ่งน้อย ลาวนี่แตกตรงๆ38ผู้ใดเข้ามา ติดตามลาวติดตามน้อย ติดตาม รัฐบาลนี่สมหวังกันหมดแล้วเนาะ บ่มีผู้ใดสิ นั่นดอกที่คันผู้ใดเบิ่งผู้ใดใส่พิจารณาญาณ การจัดใจที่ว่าปู่ขุนว่าตัวกลมมันคือตัวสำคัญ ตัววงกลมมันคือสำคัญกับวงกลมให้หมดตัวอยู่ทุกคลิปอยู่แม่นว่า แต่ว่าบัดคลิปตัดลังเทียมันก็เอาออกไปนี่ล่ะ คลิปโค้งสุดท้ายนี่มันมาหลุดหันแต่ว่าวิ่งได้เด้ วิ่ง4กับ6โค้งสุดท้ายที่มันหลุด ไอ้ทั้ง4ทั้ง6กวาดข้อกันซ้ำ วิ่ง4วิ่ง6บัดนี้ได้กอดข้อกันแต่ว่า FC ก็จักสิ จังไดล่ะเนาะจังสิเอาบ่เอานี่แมวก็มาเสียละเห็นบ่นี่ มาตรฐานแล้วเด้อแมวหน่อยมาเสียแล้วนี่ มาตรฐานแล้วเอา เบาหลายใหญ่ห่าง FC สิรำคาญอย่ารำคาญกันเด้อคันเบิ่งของดีให้ต้องเข้าใจเบิ่งให้มันจบคลิป มันจังสิเข้าใจว่าเป็นจังใด คือว่านี่ต้องวด ยังบ่ทันได้ลงอันนั้นตัวนี้ ถอยไปเลยแมวเอ้ย ถอยไปลูกถอยไป ถอยไปจังไหนลูกเด้อไปหันเด้อนั่งอยู่หันละ บังเพิ่นแม่นบังทัศนะเพิ่นเด้อลูกเด้อ วิ่งได้บัดนี้เด้อ FC เด้อวิ่ง วิ่ง วิ่งกับฟันคือกันละ วิ่ง 7กับ0นี่คือวิ่ง ลูดเอาโลดเด้อนี่เด้อ7กับ0นี่ ลูดเลย เขียนลูดไว้ก่อนเดี๋ยวเอาปากกาแดงเขียนลูดไว้ใต้ล่างก็ได้ จังเห็นชัดๆ ลูดได้เลย FC เด้อลูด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  ลูดลูด ลูด ลูด7ลูด0ให้สองหางเลยนะลูดไปเลยลูดเลย ลูด7ลูด0ตัวเด่นได้อบัดนี้เด้อตัวกลมให้เด้อกลมเด่นให้ เด่นก็สิเด่นให้ เด่นเด่นให้เด้อบัดนี้เด้อ นี่ตัวใดเนี่ยก็ได้ เด่น กลมเด่นกะ0 02 02แล้วก็74 02 74เด้อพี่น้องเด้อ74อันนี้ก็มีแต่ร่องเด้อนี่เด้อบ่มีตัวกันมีแต่ตัวร่อง คือว่าคันผู้ได้มักจัดเขาเด็ดก็เด็ดได้หมดนี่ มีแต่ตัวชัดๆแล้วนี่จัดมาให้ชัดๆคัดมาให้เน้นๆมาเลย แต่ว่าบ่ท่านตัดโค้งไอ้บ่ท่านตัด ว่าล่างบน ตัวเน้นก็คือตัวเห็นนี่แหละเนาะ นี่สามตัวเด้อนี่เด้อสามตัว สามตัว สัตว์มาตัวนี้เลย ตัวกลม ตัวกลมคือตัวนี้ สามตัว จัดให้จัดให้ มานี่ก็เบอร์โทร โทรมาถามนิดๆหน่อยๆได้เด้ออย่ามาถามเลขถามเลขคือเบิ่ง YouTube เลย ว่าฟันตัวใดตัวใดตัวกลมตัวใดก็บอกไปแล้วนะผู้ใดโทรมาก็ได้ตัวกลมเด้อมันยัง บ่ได้บอกว่าหลายคลิปใดคลิปใด0 6 3 0 9 1 7 7 5 8มีอยู่สองเบอร์เด้อ FC เด้อ เบอร์หนึ่งกับ0 8 2 1 2 3 1 2 3 5 3 0 8 5 3 0 8 อ้าว แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ FC เด้อบัดนี้เด้อเห็นกันแล้วเนาะ เห็นกันแล้วแม่นๆคักๆแล้ว หลายเที่ยวแล้วเด้อถ้าแตกมานี่ แตกมาโดนแล้ว ของช่อง16พารวยปู่ขุนนี่ ตั้งแต่ อยู่นำแอดมินพุละ จะมาตั้งช่องเจ้าของนี่บ่ทันหลุดจักเที่ยเด้อโดนแล้ว ได้มาหลายเดือนแล้ว แตกมาตลอด ถ้าว่าเจาะได้ตรงๆก็วิ่งรูดแต่ว่าได้ตรงๆแตกมา ห่วย จำได้ว่ามันหลายแล้วเด้ อันผู้ใดจำได้ก็โอ้ถ้าโดนแล้วล่ะ ถ้าโดนแล้วถ้าโดนแล้ว ผู้คุณก็บ่ได้จำไว้ว่าแตกตลอดได้มา แห่งแตกมาตลอดนั่นละ ทุกรอบทุกรอบนั่นละเอา FC เอาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ให้เขามาเบิ่งมาส้มเราก็ได้ทางช่อง16พารวย Channel ครับช่องตาขุนพารวย เลขต่องวดเด้อนี่เด้อปู่ขุนต่องวด ทำคลิปให้ต่องวดก็คือ บ่มีเลขเคียงดอกเลขเคียงมันไล่ตาเศร้าเอาเลขเคียงออกแล้วเศร้าเอาจับออก ปล่อยแต่ละคลิปก็จะให้เลข3ตัวติดไปนำเด้อทุกคลิปทุกคลิปเด้อบัดนี้แต่ว่าเลขเคียงบ่จับแล้ว จับคู่ก็มี02 04 05 96 70 74 75 73 74 75 73แล้วก็สามตัวก็มี 074 075ก็ว่าบัดนี้ก็ FC ทางช่อง16พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยก็พิจารณาเบิ่งเด้อใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งว่าสม อ้าวว่าจังไดน้อ FC ของช่องตาขุนพารวย เป็นจังไดโชคหมานกันบ่ร่ำรวยกันบ่ คันร่ำคันรวยกะมื้ออื่นกะคอมเมนต์มาเด้อคือสิร่ำสิรวยกันอยู่ดอก เล่ากะแตก น้อยกะไปได้มื้อนี้สามอย่าง สามเด้งได้เลย FC ของ ปู่ขุนกับไอ้ก็ FC ของ ช่องน้องไม้ ของปู่ขุนน่ะของตาขุนพารวยนั่นละ เป็นจังใดไผร่ำไผรวยจังใดก็ คอมเมนต์มาเด้อมื้ออื่นบอกมาแน่ส่งข่าวให้เห็นแน่ สำหรับมื้อนี้นี่ว่ามันเต็มที่แล้วล่ะเนาะวันที่16แตก เทิงบนเทิงล่าง แตกบนตรงๆ คือ89คลิปลางคลิปก็เป็น98แต่ว่าคลิปเต็มมันแตก46เป็น46เป็น64บัดนี้ก็พี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วมาติดตามหลักก็มากดไลค์กดแชร์ ให้หลายๆเด้อ FC เก่า FC ใหม่ให้เป็นกำลังใจยอดไลค์ยอดแชร์ก็คือกำลังใจของผู้คนนั่นล่ะผู้ที่นั่งทำคลิปให้คือทำคลิปแล้วก็ต่อมาเลย ให้เห็นหน้าบัดนี้เนาะเห็นคือจัง เห็นนั่นละตัวกลมนั่นละตัวเก่ง ตัวร่องก็หมดทุกตัวก็เก่งได้หมดทุกตัวละที่เอาเข้ามา แต่ว่าเบิ่งไปเรื่อยๆหลังคลิปไปมันก็สิมียับไปเรื่อยมันมีหลายคลิปเข้ามาเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ให้ FC ทุกผู้ทุกคนโชคดีนอนหลับฝันดี ฝัน ร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อให้ เงินได้ทองให้ไหลมาเทมา สำหรับมื้อนี้สวัสดี